สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ บ้างเล็กน้อย เป็นบางครั้งบางคราวเหมือนฝนฟ้าอากาศ พายุลมกระโชกเล็กน้อยแต่ปานกลาง มาติดตาม นิสสันอเมร่านะครับ ยกเกียร์ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวจะรอประกอบเพิ่งไปกินข้าวกลับมานะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องดูสักหน่อยนี่ยกยกขึ้นเรียบร้อย ประกอบนะครับ รออะไหล่ด้วยนะ รออะไหล่โอลิง โอลิงกองเกียร์นะครับ ขาดมันบวมครับ ซื้อของใหม่มาก็วงใหญ่กว่า ไม่มีอะไรพอดีเลย ถ้าของเก่าอยู่นี่อย่าไปยุ่งมันเลยนะครับ เวลามัน อยู่เรียบๆละปล่อยมันเรียบๆนะ ถ้ามันพองออกมาเมื่อไหร่เนี่ยจบเกม bye bye ใส่ยังไงก็ขาด นอกจากว่าใช้กาวนะ กาวยาง ล็อกมันไว้ก่อน อ่า ยกเกียร์นี่ก็ไม่ยากอะไร เพราะใช้ ใช้เครนยกนะครับ ตัวนี้ ใช้เครนยกตัวนี้เลย ยกขึ้นมา ก็ มี หลายๆอย่างนะครับ อาการของเกียร์ นะครับ อาการของรถเครื่องสั่น รอบเร่งขึ้นเร่งลง รอบสะดุด นะฮะ แล้วก็ การกระตุกของเกียร์นะครับ การเช็คเบื้องต้นนะครับ ต้องเช็คตัวต้นกำลังก่อนนะครับ ใครที่จะมาฟันธงว่าเกียร์มีปัญหานะ ให้เช็คตัวต้นกำลังก็คือเช็คระบบของเครื่องยนต์ นะฮะ ว่า เครื่องยนต์สมบูรณ์ไหม ถ้ารถใช้ระดับหลายแสนโลแล้วไม่เคยบำรุงรักษานะครับ ให้ดูพวก อ่า อันดับแรกเลยนะฮะ ลิ้นเร่งนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อว่าสกปรกไหม ถ้าสกปรกมีคราบเขม่าเกาะดำนะฮะ ลิ้นเร่งหาย ถ้ามีคราบเขม่าเกาะดำควรล้างนะครับ ล้างก่อน ให้ทำความสะอาดลิ้นเร่งก่อนนะครับ แล้วลองสตาร์ทดู แต่ เวลาเราทำความสะอาดลิ้นเร่งอ่ะ พอมันมีช่อง มีช่องว่างในการ ดูดอากาศเข้านะครับ มันจะดูดปริมาณเยอะ เครื่องก็จะมีการสวิงนะครับ มันจะทำให้ ลิ้นเร่งทำงานผิด เขาก็เลยมีการ learning ลิ้นเร่งนะฮะ เพื่อให้ลิ้นเร่งเนี่ยเรียนรู้ใหม่ ถ้าฉีดอะ ถ้าฉีดไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เวลาเราล้างเนี่ยอย่าไปแคะ อย่าไปง้างลิ้นเร่งนะครับ เพื่อให้ได้สะอาด ถ้ามันสกปรกแค่ไหน เราใช้สเปรย์ฉีดนะครับ นี่ครับลิ้นเร่ง เนี่ยตอนนี้มันหรี่อยู่แค่นี้นะครับ กล่องมันสั่งหรี่ให้เข้ากับรอบเครื่องยนต์ พอเวลาเราล้างเขม่าออกนะ ช่องว่างมันจะมากขึ้น นะครับ ช่องว่างมันจะเยอะขึ้น ช่องเนี้ยตรงปลายเนี่ยเนี่ยข้างล่าง มันจะเยอะขึ้น พอมันเยอะขึ้นปุ๊บ เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันจะเร่งครับ ทีนี้เครื่องมันก็จะอาจจะสวิงนะเบื้องต้น พอมันหายครับอาจจะลงเองนะครับ รอบมันอาจจะลงเอง อย่างมันจะเพี้ยนก็คือเวลาเราเปิดแอร์หรือว่าเข้าเกียร์เนี่ยรอบมันจะร่วงมันจะสวิงนะครับ แต่ถ้าเราล้างยังไงก็ดีกว่าเดิมนะครับ อย่าไปดันง้างข้างในนะครับ เป็น step motor นะ ถ้าเราไปดันนะครับ ไปดันให้ลิ้นเปิดนะครับ เพื่อเราจะทำความสะอาด ตำแหน่งการทำงานของเขาจะเพี้ยนเลยนะครับ หรือไม่ก็แต่รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะว่าเวลาเราเปิดสวิตช์อ่ะให้อีกหนึ่งคนน่ะไปเหยียบคันเร่งเอาไว้อ่ะ ลิ้นมันจะเปิด แต่รุ่นนี้ไม่น่าเปิดนะ ถ้าเป็น Vios จะเปิดนะครับ อย่างเราเปิดสวิตช์ on ไฟรูปเครื่องโชว์นะ แล้วก็ให้อ่าแล้วก็ให้คนหนึ่งอ่ะเหยียบคันเร่งเอาไว้ให้สุด แล้วเราก็ใช้สเปรย์ฉีด แล้วก็ใช้เอาผ้าล้วงแหย่นะครับ มันก็จะใช้ได้นะครับ แต่ส่วนมาก อ่าพอเวลาเราล้างอ่ะรอบจะสวิงนะฮะ ถ้านิสสันก็รอบสตาร์ทครั้งแรกมันจะเร่งขึ้นปุ๊บ แล้วทีนี้เดี๋ยวมันจะหรี่ลงมันเองนะครับ ถ้าปกติก็ไม่เป็นไรก็คือลองเอาไปวิ่งดูนะครับ เอาไปวิ่งดู มันอาจจะต่างกันเลยนะครับ บางคันอาการเกียร์กระตุกอ่ะ บางทีรอบเครื่องมันคุมไม่ได้ฮะ อันนี้ผมใช้สเปรย์ฉีดเบรกนะครับเนี่ย แมทลองฉีดดูนะ โอ้ เนี่ย มันก็จะละลายนะครับ ถ้าหนาๆมันก็จะไม่ออกนะ เพราะ ลิ้นเร่งบางยี่ห้อหรือว่าส่วนมากนะครับ มันจะมี มันจะเคลือบมาดำๆด้านข้างนะครับ เขาเคลือบมานะครับ กันแบบ การกระแทกหรือว่ากันอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาจะเคลือบมานะฮะ นี่ มันจะออกในส่วนหนึ่ง แต่อันนี้น่าจะเป็นคราบแข็งนะครับ เนี่ย บางยี่ห้อฉีดว่ามันไม่ค่อยออก อ่ะ เดี๋ยวเราเอาสเปรย์ที่ ว่าฉีด อันนั้นมาลอง อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฉีดลิ้นเร่งนะ อ่ะ เนี่ย จะลองฉีดดูว่า <laughs> มันจะสะอาดไหม นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ โอ้ เนี่ยออกดีไหม แหม ได้ผลดีจริงนะ ไม่ต้องลูบไม่ต้องถูเลย แต่ก็ล้างทีเดียวก็อาจจะเปลืองหน่อยนะครับ เพราะมันจะสะอาดกว่า อันนี้จะฉีดก็จริงมันไม่ออกนะ มันแห้ง เนี่ย มันจะแห้งนะครับ ตัวเนี้ย แต่นี้ฉีดก็คือนี่เหลืองเลย นะครับ เนี่ย เนี่ยครับมันจะล้างละลายเลยนะเห็นไหม แล้วมันจะระเหยแห้งเองนะครับ เนี่ยนะไม่ต้องเช็ดเลย ระวังกระเด็นเข้าตานะครับอันตรายอันตราย นี่เห็นไหมแวบ กิ๊บกิ๊บ อ่ะดูฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้ดำๆนะครับ ฉีดเข้าไป แต่มันจะเปลืองนะครับเพราะว่ากว่ามันจะออกกว่ามันจะละลาย ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ใช้แปรงนะ ถ้าใช้แปรงมันก็จะดีออกเร็วแล้วไม่เปลืองน้ำยา โอ้ฟันท่วม โอ้สะอาดแห้งหอมกลิ่นหอมด้วยสเปรย์นี่กลิ่นหอมด้วยก็นี่ครับประมาณนี้ แค่นี้ก็โล่งแล้วนะครับ ให้ดีก็ใช้แปรงนะครับถูหรือว่า เอาอะไรมาเขี่ยๆสักนิดนึงแต่อย่าไปง้างมันนะครับเนี่ยเราจะเห็นเป็นช่องอากาศนะ ส่วนมากเวลาผมรื้อก็จะล้างอย่างเงี้ยครับล้างทุกคันนะครับ เป็นวัสดุสิ้นเปลือง มันจะมีคราบหนานะครับเกาะเราก็ต้องช่วยเขานิดนึง อืม สเปรย์สเปรย์ที่ฉีดคาร์บูเรเตอร์ฉีด ลิ้นเร่งนี่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อ เลือกใช้เอาได้นะแต่ส่วนมากนี้ ร้านเขาเอายี่ห้อนี้มาขายนะครับน่าจะเซลล์เข้ามาลงขายให้ แต่ก็ใช้ดีนะครับผม กระเด็นครับ เข้าตาอันตราย ข้ามันลูกทุ่ง <laughs> แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ แล้วลมเป่าบางคนไม่มีลมนะครับ ก็ถ้าเราไม่ถอดนะครับเราได้ล้างได้แค่ไหนก็แค่ ถ้าเพราะว่า นิสสันตัวนี้ มันจะมีท่อน้ำนะครับสองท่อเราถอดน็อตเบอร์แปดก็ได้ครับ ถอดน็อตเบอร์แปดแล้วก็ตวัดออกมามันก็เห็นด้านหลังแล้วนะ ฉีดแล้วก็สะอาดดูดี นิดนึงถ้าให้ดีก็ต้องแค่แค่ถูๆนิดนึงนะครับ แต่อย่าไปง้างมันนะอย่าไปเปิดลิ้นเร่งนะครับ เราถูหน่อย มันก็ออกแล้วนะครับ บางทีมันเป็นคราบหนา ถ้าเป็นน้ำยาที่ว่าฉีดแรงดันสูงนะครับ แรงดันดีๆนี่มัน ฉีดกระเด็นเลยนะครับ แต่อันตรายนะต้องใส่แว่น บังมือบังให้ดีๆนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวฉีดใหม่ แต่อย่างของผมนี่ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ว่ารอบมันจะเพี้ยนอะไรครับ เพราะว่า มันมีใช้เครื่องสแกน Reset Learning ของอ่าการทำงานของลิ้นเร่งนะ เนี่ยตัวนี้เขาจะเคลือบมานะครับ ไม่ใช่เขม่านะครับ เนี่ย เป็นตัวเคลือบมาบางทีเราไม่รู้เราไปขัดซะจนแบบว่าขาวจั๊วเลยนะครับ เนี่ยบางคนไปลอกขูดออกหมดเนี่ยบางทีไม่รู้ว่ามันสกปรกเยอะไงมองไม่เห็น เนี่ยมันจะทำให้ลิ้นเร่งติดนะครับ พอมันติดแล้วเวลาเราเร่งเนี่ย มอเตอร์มันสู้กับความหนืดของอ่าเขม่านะฮะ มันจะดีดโบ๊ะเลยครับ มันจะทำให้เครื่องมีการกระตุกกระชากนะครับ แล้วเวลาปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเจอคราบยางเหนียวอ่ะที่มัน สะสมมานานนะครับ มันจะทำให้ไปทับแล้วไปบีบไปเบียด พอไปเบียดปุ๊บเวลาเราจะเร่งมันก็จะเร่งไม่ออกนะครับ รอบก็จะต่ำ เปิดแอร์ก็จะสวิงนะครับปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ อีกหนึ่งอย่าง ของ เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะ รอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ แจ๋ว จะได้ อลามงามแท้และตะลึงหึ่งหึ่ง จะได้พอแล้ว รถที่ใช้มาหลายปีนะครับ หรือว่าหลายหมื่นโล เร็วและขี่ช้าก็เลยถอดลิ้นมาดูนะครับ น้ำมันเครื่องอ่ะที่ผมบอก น้ำมันเครื่องมีผลอย่างมากเลยนะครับกับการล้างคราบเขม่า ในการบำรุงรักษาของตัวเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่อง อีกหนึ่งกรณีที่ว่าเครื่องสะดุดเครื่องสั่นเครื่องเดินไม่นิ่ง กรณีคือ ที่มองข้ามกันนะ ท่อดีนะครับ อากาศรั่ว ไม่ อากาศไม่เข้าตามที่ ควรจะไปควรจะเข้านะครับ นี่ท่อรั่วไม่ดี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อากาศนะฮะ บางคัน รั่ว ตะเข็บ บางคันรั่ว ตรงนี้ ตรงนี้คือท่อที่ อี จี อาร์ หมุนเวียนขึ้นมานะครับ บางคันรั่วตรงนี้ นะฮะตามอายุการใช้งานนะครับตามอายุการใช้งานบางคันรั่วตัวนี้นะครับ นะฮะบางทีเราถ้าเครื่องมันสั่นนะครับ เอี้ยวหูฟังนะครับมันจะได้ยินเสียงซีดแบบเหมือนมีการดูดของลมนะฮะเสียงอากาศฟีดอะไรประมาณนี้ เบาๆนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนี่คันนี้ก็หักเห็นไหม แล้วซ่อมมานะครับนี่ไม่รู้รั่วไหม แต่ที่รู้ได้ยินคันนี้ อ่ารั่วตรงนี้เลยนะครับ รั่วเข้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่ามันต้องดูดีๆนะครับ เพราะเป็นรถอุบัติเหตุนะ ส่วนมากชอบแตก ชอบรั่ว แต่เอาน้ำเนี่ยใช้น้ำนะครับใช้น้ำใส่ขวดนะครับเจาะรูนะ ใช้น้ำใส่ขวดเจาะรู เติมน้ำเต็มบีบนะครับฉีดตอนติดเครื่องนะฉีด ฉีดเข้าไปตรงข้อต่ออากาศต่างๆนะครับเนี่ยฉีดเข้าไปแต่อย่าไปฉีดบนหลังเครื่องนะครับ ถ้าฉีดบนหลังเครื่องนี่มันก็จะเข้าคอยหัวเทียนนะครับ พอน้ำมันโดนดูดเข้าไปมันจะได้ยินเสียงฟีดจวบจวบเลยอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันรั่วแรงๆครับมันจะทำให้เครื่องรอบเดินเบาไม่ได้ นะครับพอฉีดจะได้ยินเอาโซเนกไปฉีดอะไรก็ไม่ค่อยได้จะไม่ค่อย ความ มันจะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะมันต้องเจอน้ำครับ เนี่ยน้ำฉีด ฉีดน้ำใส่ขวดบีบบีบหยอดหยอดบางบางคันก็รั่วตรงหัวฉีดนะครับ นะฮะ คันก็รั่วตรงนี้ครับนี่ คันคันนี้ได้ยินตรงนี้นะเอาน้ำฉีดตรงเนี้ยมันฟอดฟอดเลย แต่มองดูแล้วมันก็เหมือนจะปกติเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ อ่ะอย่างที่สาม เมื่อกี้อย่างที่หนึ่งลิ้นเร่งอย่างที่สอง อากาศรั่วเข้าท่อร่วมนะครับเข้าระบบ ไม่ดูดจากกรองอากาศเข้าในระบบตามระบบของเขานะครับลัดเข้าทางอื่นมา อันดับที่สามนะครับ ตัวนี้นะ นี่ตัววาล์วหายใจนะครับรถที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันระบบน้ำมันสกปรกเป็นคราบขี้โคลนนะครับ วาล์วตัวนี้จะ ตายนะครับ การเดินเบาก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะการเดินเบาก็ไม่ดีครับอันที่สี่ หัวฉีด หัวฉีด รถใช้มานาน อี ยี่สิบ หัวฉีดไส้กรองเปื่อย นะครับเดินเบาไม่ได้ก็จะฟ้องอาจจะฟ้องแบบมิดไฟนะครับแบบว่าการจุดระเบิดบกพร่อง ห้า หัวเทียนนะ หัวเทียน หัวเทียนเสื่อมสภาพแต่หัวเทียนพวกนี้อยู่ได้แสนโลนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้แต่วิ่งอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะบาง อย่างคันไมล่าสีดำเปลี่ยนหัวเทียนตอน เจ็ดหมื่น โลเพราะว่า สภาพเกี่ยวกับเรื่องอ่าน้ำมันด้วยนะครับ นะฮะพอเปลี่ยนหัวเทียนไปวิ่งพุ่งเลยนะครับวิ่งพุ่งดีกว่าเดิมแต่นิดเดียวก็พุ่งเลยนะครับ อ่าหก คอยจุดระเบิดนะครับ มีปัญหาส่วนมากช้องฟ้องสูบนี้สูบหนึ่งซึ่งเปลี่ยนยากต้องถอดท่อร่วมไม่ดีนะฮะมันจะซ่อนอยู่ใต้ท่อร่วมไม่ดี ตรงนี้จะโชว์ให้เห็นเลย นะฮะอันที่เจ็ดก็ อี จี อาร์ นะครับสกปรก นะฮะสกปรกนะครับ สกปรกลิ้นการทำงานสกปรกนะครับ หมุนเวียนไอเสียไม่ได้ไอเสียเขม่าเยอะอุดตันมอเตอร์เสื่อมสภาพเป็นได้หมดนะครับแต่น้อยนะฮะน้อย ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อเจอแต่เรื่องของ ลิ้นเร่ง คอยจุดระเบิดหัวเทียนหัวฉีดนะครับ ตัวนี้จะน้อยนะครับ อันดับแรกทำง่ายๆก็คือล้างหัวฉีดดูก่อนนะครับแล้วก็ Air โฟร์ นะครับ Air โฟร์ จะอยู่กับกรองอากาศนะ จะอยู่กับกรองอากาศเนี่ยปลั๊ก Air โฟร์ อยู่นี่นะครับปลั๊กเสียบอยู่ตรงนี้ครับกรองอากาศลิ้นเร่งท่อรั่วไม่ดีนะครับ ก็มันตัวเช็คนะฮะเพราะว่า ต้องไล่จากเบาไปหาหนักนะครับผม รถที่ดูแลดีๆนะครับรถที่ดูแลดีถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ของดีๆ นะฮะไม่ค่อยมีปัญหานะครับรถบางคันเกียร์นี่ใช้เป็นแสนโลเลยนะครับบางคันสองแสนโล ไม่เคยถ่ายก็มีนะครับ แสนแปดแสนเก้าไม่เคยถ่ายน้ำมันก็ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ นะฮะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับไอ้ที่ว่าเกียร์พังพังเร็วพังช้าอยู่เราใช้งานอยู่กับประเภทของการใช้งานการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ มันจะเป็น ส่วนมากอายุเกียร์เขาจะใช้แบบตามบรรทัดฐานนี่คือความเร็วเท่านี้เปลี่ยนน้ำมันเท่านั้นต้องใช้น้ำมันอย่างนี้อย่างนั้น <laughs> นะฮะแต่ถ้าใครแบบว่าโหดๆ ขับรถอีโคคาร์เหมือนขับรถ สปอร์ตอะนะ บางคนชอบนะครับสามสูบ ขับอย่างกับพวกเครื่องเทอร์โบ <laughs> อ่ะ ซื้อรถประหยัดประหยัดแต่ขับเร็วนะครับอันนั้นก็จะอายุการใช้งานก็อาจจะสั้นลงบ้างนะครับถ้าขี่แล้วไม่ได้บำรุงรักษาแต่ขี่เร็วนะครับขับเร็ว ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง แล้วรุ่นนี้กรองอากาศก็ต้องขยันดูหน่อยนะครับมันเปียกมันแฉะนะครับถ้าไม่เคยเปลี่ยนการดูดอากาศก็ไม่ดีนะครับเหมือนเรา เหมือนเราจมูกเราขี้มูกเยอะ หายใจไม่คล่องนะครับต้องดูแลกันไปนะครับผม อ่าสาเหตุของเครื่องสั่นเนี่ยสามสูบเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะหลายๆอย่างนะครับหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างเลยออกซิเจนเซนเซอร์ก็มีส่วนที่ทำให้เครื่องสั่นด้วยนะครับ รถบางรุ่นบางยี่ห้อนะฮะออกซิเจนเซนเซอร์เสียเครื่องก็สั่นเดินเบาไม่ได้ เข้าเกียร์รอบตกนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์การทำงานของอู่แต่ละอู่นะครับว่าจะวิเคราะห์งานออกมาได้ แบบไหนนะฮะ อ๋ออย่างผมก็ทำงานเรา ทำเบนซินมาเยอะ นะครับหลักๆก็จะอยู่แต่เบนซินซะเยอะนะครับดีเซลก็ปกตินะครับมันก็ทำได้ปกติอยู่แล้วแหละคอมมันเร็ว แต่ถ้าเป็นดีเซลปั๊มสายแล้วก็มันทำไม่ค่อยได้นะ เพราะบางอย่างต้องส่งส่งร้าน ส่งร้านปั๊ม หัวฉีดก็ต้องส่งร้านปั๊มนะครับ เพราะบางทีเราไม่มีเครื่องมือ test นะครับ แยกๆกดๆได้ก็ดูได้แค่เบื้องต้นนะครับนะฮะส่วนเครื่องเบนซินนี่เราเช็คได้หมด นะฮะแต่รายละเอียดก็จะเยอะนิดนึง นะครับผม แค่เครื่องสั่นอะเอาง่ายๆ เครื่องสั่นเดินเบาไม่นิ่งสะดุดออกตัวแล้ววืด ถ้าถ้าต้นกำลังไม่ดี ระบบส่งกำลังก็มีปัญหานะครับเกียร์ เครื่องยนต์ทำงานไม่สมบูรณ์ เกียร์ก็มีปัญหานะครับแต่รุ่นนี้พวกนี้จะฟ้องง่ายนะครับตัวนี้จะมี idling stop มันจะมีออโต้ไฟออโต้สีเขียวๆนะครับถ้าเครื่องยนต์ทำงานผิดปกติไม่สมบูรณ์เนี่ย ไฟมันจะกระพริบขึ้นเลยนะสีเขียวกระพริบออโต้นะครับบนบนกลางจอไมล์นะครับพวกนิสสันเนี่ย แล้วก็ ระบบดับอัตโนมัติก็จะไม่ทำงานนะฮะ นะครับระบบดับเครื่องอัตโนมัติเนี่ยก็จะไม่ทำงานนะ ไดชาร์จนี่ก็แอมก็จะสูงนะครับเนี่ย แอมของไดชาร์จนะครับ ของอ่าเห็นไหมครับ ร้อยห้าสิบแอมป์ เห็นไหม ทำไมถึงต้องใช้ร้อยห้าสิบแอมป์เนี่ย ทั้งๆที่เครื่องเป็นอีโก้คาร์เครื่องสามสูบ หลักๆคือระบบไฟมันเยอะนะครับ หนึ่งพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ สองพัดลม พัดลมเนี่ยพัดลมหน้าเครื่องเป็นมอเอ้ยพัดลมหน้าเครื่องเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับ พัดลมหน้าเครื่องมอเตอร์ตัวใหญ่ใหญ่มาก เราระบบอ่า เอ บี เอส ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ระบบแอร์ก็ไม่เท่าไหร่ครับมอเตอร์ blower ก็เล็กลงครับหลักๆเลยระบบเกียร์ เครื่องยนต์นะครับคอยจุดระเบิด ไฟนี่เขาจะแยกฟิวส์ไว้หมดเลยนะมันจะมีฟิวส์แยกไว้หมดนะครับฟิวส์ คอยจุดระเบิดอยู่ในนี้นะครับฟิวส์ ฟิวส์คอยฟิวส์หัวฉีดอยู่ในนี้หมดเลยนะนี่อยู่ใน fuse box นี้ นี่ครับใครไม่เคยถอดนะครับ นี่จะอยู่ในนี้เลยนะครับ ไฟไดชาร์จโชว์นะครับฟิวส์แต่นะฮะ มาดูในนี้เลยนะครับมันจะมีบอกตำแหน่งนะครับนี่หรือดูในคู่มือนะครับมีคู่มือไว้ก็ใช้เป็นประโยชน์ นี่ครับ เอ แอล ที Alternator ฟิวส์ไฟชาร์จนะครับสิบแอมป์ นี่นะครับ เวลาไฟแบตเตอรี่โชว์ที่หน้าปัดให้มาดูฟิวส์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปฟันธงว่าไดชาร์จเราเสียนะ นะครับถ้ามีฟิวส์ไปไฟไปเนี่ยปกติให้ช่างเช็คก่อนนะครับ ฟิวส์ไฟแบตเตอรี่โชว์ให้รีบนำรถเข้าร้านตรวจเช็คนะครับเพราะว่า มันจะกินไฟในแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆจนรถเราดับอยู่ข้างทางนะครับ นะฮะ ทีนี้มันจะเสียค่าแรงหลายต่อนะครับ ไม่รถยกก็ค่าช่างนอกสถานที่ นะครับผม ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์หนึ่งดวง ควรรีบนำรถเข้าร้านหรือว่าเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อทำการ ตรวจสอบและแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า อย่าไปดู อย่าไปเชื่ออะไรให้มากนะครับ รถตัวเองนะฮะ ไฟรูปเครื่องโชว์ ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์ นะครับ สีเหลืองนี่ก็คือให้ระวังนะครับ สีแดงนี่ก็คือเป็นขีดอันตรายนะครับ สีของไฟเตือนก็จะบอก สีแดงเนี่ยคืออันตรายนะ อย่างเบรกมือ เฮ้ย เราดึงค้างไว้หรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับระบบ เอ บี เอส มีปัญหา อ่า สีเหลืองนี่ก็จะให้เตือนให้ระวังนะครับ ให้เตือนว่าเออควรนำรถเข้าหรือว่าควรตรวจเช็ค นะส่วนสีเขียวเนี่ยก็คือโหมดประหยัดนะครับ <laughs> สีเขียวนี่คือโหมดประหยัดนะ ถ้ามันเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นนี่มันจะเสียตังค์นะครับ นะฮะเวลาเรารถมีปัญหา อย่าปล่อยไว้นานนะครับผม ตรวจเช็คนะครับ ฝนตกน้ำท่วมเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงเลี่ยงนะฮะรถทุกวันนี้ น้ำท่วมเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กนะครับนี่ปลั๊กเกียร์นะครับปลั๊กโซเลนอยด์เกียร์นะ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับ ที่บอกว่าเลี่ยงได้เลี่ยงก็คือ เวลาเราจอดรถแช่น้ำ ถ้าปลั๊กตัวนี้กันน้ำดีกันน้ำได้ ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดมันกันน้ำไม่ได้ น้ำจะซึมเข้าไปในนี้นะครับเนี่ย แล้วไปค้างอยู่ในนั้นนะครับ อนาคตก็คือเป็นขี้เกลือเขียวๆนะครับ เป็นขี้เกลือขี้ตะกันขึ้นนะครับ มันเป็นปลั๊กกันน้ำนะฮะ แต่ก็กันได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เวลาอัดฉีดล้างรถก็อย่าไปฉีดเน้นตรงนี้มาก นะครับ ควรจะเอา สเปรย์อเนกประสงค์ฉีดไปบ้างนะครับ กันมันชื้น มันไม่มีอะไรอยู่ได้นานนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลนะฮะ ดูแลดีๆก็จะอยู่ได้นานนะครับ ขี่รถสบายใจนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กดไลค์ กดติดตามนะฮะสำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาชมนะฮะ มีอะไรให้ดู สอบถาม ข้อข้องใจได้นะครับ ในเวลาทำงานนะฮะ ในเวลาอื่นไม่รับปรึกษานะครับ ขอความเป็นส่วนตัวนิดนึง ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ